มาถึงแล้วร้านติ่มซำที่ ดังที่สุด ในปีนังนะครับ TAI TONG เรสเตอรองนะครับ นี่เป็นร้านติ่มซำเก่าแก่มาก ปกติแล้วก็จะมากินร้านนี้มาหลายปีแล้วเนาะที่มาปีนังทุกครั้งก็จะมากินติ่มซำอาหารเช้าร้านนี้บรรยากาศร้านนี้นะครับ โต๊ะก็จะแน่นแจมๆอย่างนี้ อันนี้ชาดอกไม้อร่อยมากใส่ชาเก๊กฮวยใส่ดอกไม้อร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการ เสิร์ฟเขานะครับ ก็จะเป็นรถเวียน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 มา แล้วก็ คนก็จะคึกคักแน่นเอียดอย่างเงี้ยนะครับ เป็นร้าน เก่าแก่ เก่าแก่นี่ร้านเขาเก่าแก่คนกินก็แก่นะเฮ้ยไม่ใช่คนเสิร์ฟก็แก่ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างแต่ก่อนนี้ตอนคนหนุ่มๆไม่มีเลยนะหนุ่มสาวไม่มีนะมีแต่คนแก่อย่างเดียวเลย ตอนนี้มีคนหนุ่มสาวนี่เราก็เริ่มออเดอร์แล้วเดี๋ยวเขาดูใบโพยหน่อยอ๋อเขาจะให้ติ๊ก แล้วก็จะมีกี่เหรียญกี่เหรียญกี่เหรียญ ยื่นให้เขาเวลามาจะกินนะครับ เราก็หยิบของเราอยากกินแล้วก็เรายื่นการ์ดให้เขาเขาก็จะติ๊กว่า เราหยิบอะไรไปราคาเท่าไหร่บ้าง นะครับ หยิบอะไรราคาเท่าไหร่ลองดูเมนูอาหาร โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย แล้วก็ไอ้นี่ก็อร่อยซาลาเปานี่ก็อร่อยปกติแล้วก็กินซาลาเปานี่โจ๊ก โจ๊กนี่โคตรอร่อยเลยโจ๊กปกติก็ ซื้อกินแล้วก็ซื้อไปฝากที่บ้านด้วย ไอ้ซาลาเปาสารพัดซาลาเปาคนละอารมณ์กันนะครับกับที่ไทยก็จะเป็นร้านติ่มซำอีกแบบหนึ่ง โอเค นี่ชาดอกไม้ที่พูดถึง แน่นแน่นเอ็ดเยียดเป็นดอกเก๊กฮวย หอมมากแล้วชาแน่นมาก แล้วก็นี้เรากินน้ำชาร้อนนี่หมดแล้วนะครับ เราก็ไปเติมน้ำร้อนได้เขาเติมน้ำร้อนอยู่ข้างหน้าโน่น มาดูเมนู เขาบอกรสชาติดีมาก แม่มาแล้ว
เอาอะไรอีกไหม
แม่มาแล้วอยากกินไอ้นั่นอ่ะ ไอ้
ก๋วยเตี๋ยวอะเหรอ
ใสๆน่ะเรียกอะไรก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราดูเขาเสิร์ฟ
เมื่อกี้ผู้หญิงงั้นเอาไปอันนึงแล้ว
ตะเกียบใช้ยังไงอ่ะ
อาเกียบจะยังไงเหรอ
ก็ตะเกียบใช้ยังไงอ่ะ
อะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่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  เอาที่จำฟอย <laughs> ที่จำฟอย <laughs> จำได้แล้วเมนูโปรด
ยังไม่เอาไม่เอา
โอเคเดี๋ยวเรา
พอหมดเลย
เตรียมตัวกินกันแล้วนะครับ
พอหมดเลยอันนี้อร่อย
หมดเลยอ่ะมันไปกินหมดเลยคนเดียวเหรอ
เลิก
ใช่ เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูหน้าตา โอเค อันนี้เลยโอ้ยอยากกิน โอเค ครับ โจ๊กอีกเกอร์นะ 不要这个那个一个对นี่ เมนูโปรด มาดูโจ๊กเหนียวนะครับนี่เป็นโจ๊กเหนียวของจริง ก่อนโควิดนี่จะเป็นคนแก่ๆทั้งร้านเลยนะครับอายุ70อัพทั้งร้านเลยเดินไม่ค่อยไหวตอนนี้ก็เป็นคนหนุ่มสาวละ เพราะว่าเขาก็คงเปลี่ยน generation นั้นคง retire จากโควิดไปละ โอเคเชี่ย มานะ เชี่ยนี่น่ากินมากของโปรดผมเลย กุ้งล้วนๆกุ้งเน้นๆ
อร่อยมาก
<laughs> กินไม่หยุดเลยครับบ้านนี้ <laughs> non-stop มาก
มันเอาไหมทำไมเหนื่อยไปเลิกหิวจัง
กินหมดยันหยดสุดท้ายทุกอย่างเกลี้ยง เกลี้ยง
แต่ไม่ได้เกี้ยงให้หมดสักหน่อย ยังให้หมดซะหน่อยนี่ไง
ครับหลังจากกินเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเกลี้ยงคลิปเราก็ไปจ่ายตังค์กันเนาะ จ่ายตังค์เราก็เดินไปที่เคาน์เตอร์เลยไป
เคาน์เตอร์อยู่ไหนเคาน์เตอร์อยู่นี่ กันแล้วนี่
ดูกันว่ากี่เหรียญ กินจังต่อยเรือตอนเช็คบิลเป็นลมไหม <laughs> เอ๊ะเจ๊
มาจากลาโพจิ
那个阿嬷老老人现在被在哪里了？以前有阿嬷老老人做工这里，现在哪里了？
然后他们有些没有做了，老了。
真的哦，我很想他们。
老了。
哦，老了啊，谢谢你，拜拜。ทง TAI TONG นะครับ TAI TONG restaurant ติ่มซำบ๊ายบาย อิ่มจังเท่าไหร่อ้วนทั้งหมด
ทั้งหมดนี่ก็ 66
66 เหรียญ
ก็คือ66 บาท
เอา6 เหรียญ 20 เซนยืนข้างหน้ายืนข้างหน้าหน่อยบ๊ายบายไทย ของไทยกันแล้วโอเค เดี๋ยวแป๊บนึง
มาร้านนี้เลยค่ะปีนัง มาร้านติ่มซำร้านนี้โคตรอร่อยเลย
โคตรอร่อยเลยเจ๊บอกโคตรอร่อยเลย โอเคบ๊ายบายหมดทริปกินอะไรทริปนี้แล้วบ๊ายบาย